สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋ม แอนด์แฮปปี้เวอร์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  อ้าว มื้อนี้พาพี่พาน้องมามัดดอกไม้ขายค่ะ วันพระน้อยแล้ว มัดดอกไม้ไปขายที่ตลาดนะคะ ตอนเย็น มัดกันเลยค่ะ มัดกันเลย ไปขายวันพระน้อยค่ะ นางยิ้มหากินนำวันพระ อยู่ข้างหลังนี่ อยู่ข้างแขนซ้ายนี่ก็คืออ้ายค่ะ สวัสดีครับ หน่อยดิล่ะ
บ่ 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 บ่ได้
<laughs> อัน KFC บอกว่าปวดคอหันไปบ่ได้ค่ะ เพราะว่าคอตกหมอนค่ะ ก็เลยได้อยู่ทางข้างจังซี้ บ่ได้แกล้งนะคะ อยู่กันสองคน สามคน อีกผู้หนึ่งอยู่เถียงน้อย นอนแนมเบิ่งอยู่ <laughs> ให้กำลังใจ ให้กำลังใจลูก คือเก่า หม่องนี้ก็งามคือเก่า วิบวับวิบวับ คนสวย คนสวยก็ต้องอยู่กับของสวยงามนะคะ อยู่กับของสวย สวยงาม หันมาบ่ได้เลยค่ะ คอตกหมอนได้อยู่ทางข้างมันปิ้งปลาอร่อย เสียงจักจั่นกะจั่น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 อยู่ อ้าว ตัวนี้ก็หักแล้วเนาะ คนเฮานะคะ ถ้าเกิดว่าฮักในอาชีพที่เฮ็ดนะคะ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็มีความสุข เฮาก็จะอยู่แบบมีความสุขค่ะ ทำอะไรก็ได้เงินเหมือนกัน ขอแค่มีความขยันนะคะ ถ้าขยันเฮาก็อยู่ได้ค่ะ เฮาก็ได้กินได้อยาก มีแบบมีความสุขกับครอบครัวค่ะ มื้อนี้พาน้อยก็สิออกแนวแบบร่าเริงร่าเริงนิดนึงนะคะ หากินนำวันพระก็จะปวงๆ กับวันพระอะค่ะ อันนี้ดอกดาวเรืองที่นางยิ้มไปกินก๋วยจั๊บฮ้องเพลงให้ฟังนะคะ พอนางยิ้มฮ้องเพลงให้ฟังปุ๊บ หลังจากที่เฮาไปกินก๋วยจั๊บฮ้องเพลงในป่าดอกดาวเรืองค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ ดอกดาวเรือง งามบ่คะ หน้าก็ใหญ่คือนางยิ้มเลย เพราะว่าได้ฟังเสียงเพลงเพราะๆ นะคะ จากนางยิ้มนี่เอง <laughs> ดอกไม้ก็บานสะพรั่งเลยค่ะ ดอกก็แข็งแรง ดอกก็หนา เพราะว่าได้ฟังเพลงนะคะ อันนี้แอสเตอร์ แอสเตอร์นะคะ ดอกแอสเตอร์นั่นเองค่ะ จะมีหลายสีนะคะ นี่จะมาเฮามัดไปแล้วค่ะ มัดเสร็จไปแล้ว อันนี้เฮามัดแอสเตอร์แล้วก็ดาวเรืองค่ะ สวยไหมคะ เสียงจักจั่นก็จะฮ้อง เพราะว่าหน้าร้อนจะเป็นหน้าประจำของจักจั่นเมืองจีนูน แต่ว่าจีนูนปีนี้บ่ได้ไปไต่เลยค่ะ นางยิ้มกะ อุ๊ย มีเด็กมา มีเด็กมา เอ้า จักรยานไปไสล่ะ มีเด็กมา <laughs> คือปั่นจักรยาน มีเด็กมา โอ้ย ย่างเอา ไปกินน้ำไป ไปกินน้ำไป โทรศัพท์หนูอยู่ตรงนี้ นี่ไง
เฮ็ดหยังเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับหน่อยดิล่ะ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ย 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 สงสัย
<laughs>
มาพี่ มาพี่ มาสวัสดีครับท่านผู้ชมติล่ะ มาติล่ะ หลานหน่อยกับลูกชายเขามาแต่เล่นกัน สงสัยว่าเฮ็ดอีหยังนี่ว่าซั่น เด็กชายออมสิน หลานเลิฟ พากันไปแล่นเล่น
วัดจ่าวัด แล้วมันเป็นแบบนี้ รถคันนี้ น่าจะก็รถออก
เสียงเพิ่นมาคุยให้ฟัง
ค่ะ
พากันอยู่แบบกับลูกกับหลานกับครอบครัวจั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่แบบง่อมๆแง้มๆ หากินไปง่อมๆแง้มๆ ไป แขนซ้ายนี่หันมาบ่ได้เลยค่ะ ปวดคอหนัก คอตกหมอนจนอ้ายนอนเสยว่าซั่น บ่สนเลย
วัดป่าวัด
อ้าวเด็กชายออมสินมาสวัสดีครับดิ ไหน เห็นอยู่บ่ นั่น ออม สวัสดีครับ อ้าว เล่นโทรศัพท์เสย
ไม่มีจ้า ไม่เห็นเลย
<laughs> เห็นโทรศัพท์เสยค่ะ อากับบังหลานจนมีเห็นบ่คะนั่น นั่น เด็ก
ไม่เห็นละ
เด็กน้อย
เห็นไม่เห็นก็เห็น
เห็น เขินกล่องคือกัน เขินกล่องนี่ไปซองมือไก่อยู่ โอเคค่ะ มื้อนี้เอาความสวยความงามมาฝากท่านผู้ชมนะคะ มีดอกไม้สวยๆค่ะ แล้วก็อาชีพที่นางอิ๋มเฮ็ดก็คือขายดอกไม้นั่นเอง วันพระแล้วก็มื้อธรรมดากะเฮ็ดสวนกะเลี้ยงงัวเลี้ยงแพะแล้วกะอยู่บ้านนี่แหละค่ะ เบิ่งแม่เบิ่งลูกเบิ่งเด็กน้อยนี่ล่ะ บ่ได้ไปไสดอกค่ะ เล่นงัวเมียอยู่แถวบ้านนี่ล่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนางอิ๋มจะตั้งใจมัดให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะบ่ทันขาย
บ่ได้ฟัง
ขอบคุณ ผู้ติดตามทุกคนเลยนะคะ ที่เบิ่งคลิปนางอิ๋ม นางอิ๋มก็จะตั้งใจเฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกต่อไปค่ะ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ลาไปพร้อมความสวยงามนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย